สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 11 แล้วนะคะ วันที่ 11 นี้โอขอตั้งชื่อว่าโปรแกรมเช้าวันใหม่ด้วยตัวคุณเองค่ะ คือว่าการตื่นนอนในตอนเช้านะคะ เป็นสิ่งสำคัญมาก ว่าวันนั้นนะคะ เราจะดำเนินชีวิตไปในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีค่ะ เพื่อนๆจำได้ไหมคะ เวลาที่เขาพูดว่าถ้าเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความที่สดใสอ่ะ คือวันนั้นอ่ะจะเป็นวันที่ดียอดเยี่ยมตลอดทั้งวันเลย เราจะมาทำยังไงกัน เพื่อที่ให้วันของเราเนี่ยเป็นวันที่สดใสตลอดทั้งวัน เวลาที่เพื่อนๆตื่นขึ้นมาในตอนเช้าอะค่ะ ลองขอบคุณนะคะ ขอบคุณกับการตื่นเช้านี้ ขอบคุณที่ทำให้เราได้เจอครอบครัว ให้เวลากับตัวเองสัก 15 นาทีนะคะ ด้วยวันที่โอเคยบอกไปแล้วเกี่ยวกับการขอบคุณร่างกาย อันนั้นเพื่อนๆก็สามารถนำมาประยุกต์ด้วยได้นะคะ กับการเขียนขอบคุณ 10 อย่างในซาบซึ้ง อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ ที่ดีอยู่แล้ว แต่วันนี้ค่ะ เขาจะมาเจาะลึกว่าเราจะเริ่มต้นยังไงตลอดช่วงเช้าก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะ ก็คือด้วยการที่ซาบซึ้งกับที่นอน ซาบซึ้งกับ หมอนที่เราหนุนนอน หรือแปรงสีฟันที่ทำให้เราได้แปรงทำความสะอาดฟัน หรืออาหารเช้าในทุกๆอย่างอะค่ะ ในช่วงเช้าเพื่อนๆลองให้ความ ซาบซึ้งและรู้สึกโชคดีกับในสิ่งที่เพื่อนๆได้ตื่นมาอีกครั้งหนึ่ง และได้ทำกิจกรรมนี้ได้เจอครอบครัวได้ออกไปทำงาน ได้ไปเจอเพื่อนๆ ถ้าอยากมีวันเวลาที่สดใสทั้งวัน ลองเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยหัวใจที่เบิกบานค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ เขียนสิ่ง10สิ่งที่ซาบซึ้ง แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มเวลาที่เราตื่นขึ้นมาทุกๆกิริยาบถทุกๆการกระทำที่เราทำเรารู้สึก ถึงความซาบซึ้งถึงความโชคดี และหลังจากนั้นนะคะ ก่อนนอนอย่าลืมกำก้อนหิน และนึกถึงสิ่งดีๆที่สุดที่เพื่อนๆรู้สึกโชคดีของวันนั้น และตลอดทั้งวันเพื่อนๆจะมีแต่ความสุขความสดใสและจิตใจที่เบิกบานค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย